มันจะเปิดออนไลน์
น้องบูมสตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
เออเยี่ยม
เย้แจม
อืมมันเลี้ยวหลบ เฮ้ยนู่นไงนู่นไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เราผมปล่อยเดี๋ยวผมปล่อยช่วยนะ เออ
เออ
โอ้เยี่ยม เออนั่นแหละเยี่ยมพี่บอสเร็วเร็ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออ เฮ้ยขอบคุณครับพูดปลาจากไหนวะเนี่ย
คือแบบ
เป็นการฮิวอัตโนมัติเลย
อ่าอ่าเหมือนกับ
ใช่
ลงเหมือนกับอ่าเปิร์กฮึดสู้
ใช่ ผมลองไปอ่านอ่านดูมันมีรายละเอียดยิบย่อยนิดนึง จำได้ไม่หมด โอเคพี่บอสอยู่แถวนี้เต็มเลยพี่บอส สามคนสามคนโอเค ออร่าผมก็ตาย โอเคสวยสวยสวย
ไปเลย
ถ้าพี่บอสปามันจะเปิดออร่า
น้องบูมสตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
โอเคโอเค โอเคตีเออเยี่ยมครับเยี่ยม้
เย แจม
เดี๋ยวผมไปสลายวงตรงนู้นก่อนมันสี่คน โอเคเปิดแผงแล้ว เออมันจำไม่ได้หรอกว่าแม่งใครโดนแขวนบ้าง พยายามมองจำอยู่นะแต่ไม่ไหว
โอ้ยวิ่งเร็วเกิน
เอาไปครับพี่บอส
น้องบูมเอาคนนี้เลย
โอเคโอเคโอเคผมจะปล่อยเรื่อยเลยไม่เอาเขาบาดเจ็บ โอเคครับ ถ้าขวาง
เร็วเกินกระต่ายวิ่งไม่ทัน
ผมเห็นมันไปทางนู้นสามสี่คนเดี๋ยวผมผมว่ามันเป็นลุมปั่น ไปสลายวงแม่งกัน โอเค เออมีร่องรอยการปั่นนิดนึง โอเค อืมมันเลี้ยวหลบ โอเคครับพี่บอส
เฮ้ย เก็บควันก่อน
มันอยู่เครื่องตรงนู้นเลยซ้ายมือพี่บอส เออนั่นแหละนั่นแหละ เออเอ้ยมีคนเจ็บ โอเค ไปทางนู้นเนาะ มันอยู่โซนนี้ใช่ไหม รอยเท้าไม่มีอะพี่บอสเออนั่นดิ
ไปไหนวะ อ้าว
ตู้เหรอ เฮ้ยนู่นไงนู่นไงรถรถรถ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่ะผมปล่อยผมปล่อยเรื่อยนะตีเออ
เออ
เออ โอเคเดี๋ยวผมไป คนนู้น ตรงนี้เยอะเลยพี่บอสตรงบ้านเล็กสามคน อย่างน้อยสามคนนะเท่าที่เห็นชาร์จหลอกโอเคโอเค ยิงสนับสนุนได้เลยพี่ เขาติดตายยากเออแม่งมองหลังผม ผมก็เสียวเอ๊ะจะตายยากเหรอ ในโหมดปกติน่าจะ ช่ำตายยากพอสมควร
วิ่งเร็วไปอ่ะพวกเซอร์กระต่ายวิ่งไม่ทัน
เฮ้ยนี่ไง มาเดี๋ยวผมจะ เออนั่นแหละเยี่ยมพี่บอส ตีตีตี ไม่ไม่ถึงใช่ไหม ผมกดเลื่อยให้เขาหยุดวิ่งได้ด้วยนะแบบว่ากดเลื่อยจนเขาไม่รู้ว่าผมจะเล็งตรงไหน ทำให้เขาหยุดเดินตรงได้อยู่ อยู่ตรงบ้านเล็กอยู่ใช่ไหมพี่บอส
ไม่ได้มาตะกี้หนุ่มบ้างใช่มั่วมาก
โอเคโอเค กระทืบเครื่อง
ยังไม่มีใครตายเลย
แต่เราแขวนได้เยอะอยู่พี่บอสเกินครึ่งแล้ว ไปเกือบครึ่งแล้ว
สไลด์ม็อบสไลด์ม็อบ
ม็อบมันอยู่ไหน
ม็อบอยู่พี่ม็อบอยู่ตรงพี่
เฮ้ยไอ้คนหนึ่ง ที่ที่ผมอยู่อะผมเห็นคนอยู่เฮ้ยสองคน อ่ะเดี๋ยวผมไปหาพี่บอสก่อนแล้วกันเครื่องเครื่องตรงนี้มันนิดเดียวอุ้ย โอเคพี่บอสสองคนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไล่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  มาแล้ว
กระทืบหน่อยกระทืบคนหน่อย
กระทืบกระทืบอะไร
เอาพี่ผู้ผิดส่งกงส่งกง
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นผมเห็นมันลุมฟัดเครื่องตรงนี้
เอ้า
รอยเท้าเต็มเลย โอเคผมเปิด เล็กไปฮิตหนึ่ง
ติดบั๊ก
ไม่ใช่ดิลาล่าคอฟไอ้บิวไอ้บิวเนียนปั่น ลาล่าคอฟไปทางพี่ ผมตามลาล่าคอฟพี่ป เมื่อกี้ผมปกป้องเพื่อนนะไม่ทันไอ้บิวแม่งแรกเฮ้ยเยียบเลยฮะอ่ะเดี๋ยวผม
มา
ตี ทำครับได้ไหมได้ไหม
โอเคของกงส่งกง
ผมคืออะไรครับ
คนเราอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเครื่องก่อนนะห่วงเครื่อง ยังเหลือสองเครื่อง เฮ้ยสองคนอ๋อสองคนโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วพี่หมายถึงอะไร โอเคตรงนี้มี มีคนหนึ่งเฮ้ยสองคน โอเค ป้า โอเคครับเดี๋ยวผมไปเครื่อง
เฮ้ยไปต่อ
ไม่รู้เครื่องที่ผ่านที่มีเยอะเฮ้ย เจอยูจิน เราไปที่เครื่องไหมตรงนี้มันไม่มีเครื่องเออเดี๋ยวไปที่เครื่องดีกว่าพี่ ผมไม่รู้มันอยู่เครื่องไหนเอ้ยนั่นไง ตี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 
ไม่ทัน
โอเค พี่พี่รอผมที่ผมยกเลื่อยจะอยู่ เออแต่โอเคแต่มันก็เป๊ะอยู่แหละ
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ ข้างบนจะมีไข่ไว้บนบ้าน เครื่องนี้มุมอับเนี่ยมันเราขึ้นยากก็เลย ไม่ค่อยไม่มีใครไม่มีใคร
หน้าบ้านเล็กมั้ง เห็นไหมจริงด้วย
เออเอ้ยอยู่ตรงนู้นเหรออ๋อที่เราผ่านมานะครับ เมื่อกี้ผมเมินเครื่องนั้น เขาน่าจะลุมปั่นด้วยโอเคครับ เร็วๆพี่วัดผมทบเร็ว ตอนผมเลื่อยเซอร์ได้ฮิตแรกมันมันไม่เผยออนไลน์ เหมือนเหมือนผมต้องบัตรแล้วมันถึงจะเผยหรือไงเนี่ยแหละ อ่ะเดี๋ยวผม โอเค
มันเห็นอยู่นะไอออร่าอะ สู้กับพี่มอสขอบคุณครับน้องเนย
ผมผมสงสัยไงว่าถ้าผมเลื่อยโดนเซอร์พี่บอยจะเห็นออร่ามันหรือเปล่า เฮ้ยอุ้ยสวยครับ
เห็นเห็นถ้าเดินเซอร์อะ
อุ้ย ไม่ทันนะพี่บอย
ทึบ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 
เฮ้ยพี่บอสมามานี่เร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมเร็วๆมามามาเตรียมตีไอ้นี่มาเร็วๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย งงเลยงงเลย และโอเคโอเคเยี่ยมพี่บอส
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ถ้ากระทืบ ถ้าส่งกงหน้าประตูอะทันนะไอ้บิวอะ
เออเหรอครับ
จะได้
ไม่รู้เมื่อกี้
เปิดเปิดเล่พอดี
เฮ้ยสนุกว่ะพี่เอ้ยเราก็เข้าขากันดีด้วยว่ะ
สู้ๆพี่มอสได้เลยครับ
เออเนี่ยมันต้องเล่นอย่างเงี้ยพี่
เกือบทุกวันครับเกือบทุกวัน ไม่เจอแต่ด่านนี้ว่ะ
เฮ้ยดีพี่มีแสงเยอะไปไปเดี๋ยวผมไปวนรอบแมปก่อน
เอโซ มีไหม
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
มาตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มี
โอเคกี่คนกี่คน
คนนึง
พี่บอสไปเปิดผิดตู้
<laughs> รีบเกินรีบเกิน
ตรงนู้น ตรงตรงตรงนู้นหลังพี่เห็นไหม แต่มันเปิดกล่องก็ไปไหนไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยเรื่อยนะ พี่พี่พี่ มันไม่ทัน ไม่ดีธรรมดา เมื่อกี้เรากะจังหวะ skill แบบพิษ
แม่งเฟิร์มวิ่งฉีก
เดี๋ยวผมเปิดแผลคนหนึ่ง มันเข้าบ้านใหญ่ไป
ไปน้องบูม
โอเคตามหาเร็วๆ โอเคโอเคโอเค อีกนิดนึง เออผม พี่บอสเจอคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่มีสองคนเลยแหละ
โอเคผมปล่อยเรื่อย
วิ่งไปไหนไม่รู้เดี๋ยวนะ
ผมตามให้พี่จึงสนับสนุน โอเค เอาไม้แล้ว ตรงนั้นมีคน เดี๋ยวผมไล่เองพี่บอสพี่บอสพี่บอสเอาโอเคเดี๋ยวผมแฝง
อุ้ยโห
โอ้ ตีตีตี
มันเร็วจังวะ
ตีตีตี โอเค
เร็วเกินวิ่งเร็วเกิน ไล่ไล่เครื่องหน่อยไล่เครื่องหน่อย
เดี๋ยว เฮ้ยเครื่องเครื่องตรงนั้นมีลุมปั่นสองเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูหน่อย โอเค มาปั่นตรงนี้ก็มีคนหนึ่ง เฮ้ยนี่ไง โอเค ขอบคุณครับ ต่อไปยิงต่อได้เลย
ไว้
ผมเห็นมาแล้วพี่บอส โอ้ยฉีกไปอย่างไวเดี๋ยวผมไล่เองพี่ยิงสนับสนุน โอเคฮิตแรก
ไอ้ตัวนี้มันวิ่งฉี่ตลอดเลย
เฮ้ยสองคน มีคนเจ็บด้วย อุ้ยเยี่ยมครับพี่บอส ตำแหน่งออร่า เอคนเจ็บ ผมซับเองผมซับเอง
ปัดหมด
พี่บอสยิงพี่บอสเดินช้าพี่บอสก็ยิงจากข้างหลังแล้วผมก็วิ่งเร็วไป นะครับมองหายิงต่อ
ไล่เครื่องไล่เครื่อง
เครื่องโอเคครับ โอเค พี่บอสน่าจะจัดการได้เฮ้ยตรงนี้ไม่กี่คน น่าจะคนเดียวเดี๋ยวผมไปดูเครื่องอ่ะ
วิ่งเร็วจังวะ
ปล่อยพี่บอสจัดการ
กระต่ายเดินไม่ทัน
โอเคตรงนี้มีรูมสอง กลัวไม่ทันเลย ผมตัดสินใจช้าไปเนี่ย ผมเปิดแผนมาสองคนพี่บอส
มองไม่เห็น ไม่รู้อยู่ไหนครับ
ไอ้ไอ้นั่นเป็นปัญหาใช่ไหม เออเมื่อกี้ผมนะเออเมื่อกี้เดี๋ยวผมควรช่วยพี่บอสดีกว่าวะ มาเดี๋ยวผมไปดูเครื่องผมห่วงเครื่องไงมันมันเริ่มไหลแล้วเครื่อง มันอยู่ข้างบนนะ เออมันปั่นอยู่ข้างบนแล้วก็มีคนอยู่บ้านเล็กเดี๋ยวผม ไล่คนตรงบ้านเล็กก่อน พี่บอสขึ้นบนบ้านก่อนก็ได้มันมีคนแอบปั่นอยู่
โอเค
โอเคมันปั่นเสร็จแล้วลงมา
โอเค
อ๋อผมมาช่วยแล้ว วิ่งเฉย
อยู่ไหนน้องบูม
มามาละอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
หนึ่งเครื่อง หนึ่งเครื่องว่ะเดี๋ยวผมไปดูเครื่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นคุมโซน นี่ตรงนี้ตรงนี้เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่บอสเดินตามเครื่องที่ผมนี้นะเดี๋ยวผมลองวนไปรอบๆดูเครื่องก่อน แต่ว่าที่ผมทำลายสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณ follow ครับคุณ not อะไร not เรียว ครับ
แล้วแถวนี้มีแอบปั่นอยู่ พี่บอสดูเครื่องตรงนู้นไหมหน่อย ต่อไปเดี๋ยวผมช่วยพี่บอสลุมจัดการตรงนั้น ตอนนี้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อยู่อยู่ตรงบ้านเล็ก เครื่องบ้านเล็กมันสักสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง โอเคซาบีน่าให้คอเด็ด โอเคเปิดแผลหนึ่ง
เก็บเลยเดี๋ยวพี่ดูเครื่องอื่นให้
โอเคตรงนี้เครื่องเครื่องตรงนี้ดับแล้ว สามเครื่องที่ผมเดิน เฮ้ยอะไรวะ โอเคสองคน
อีกคนนึง อีกเท่าไหร่อีกสามคน
หนึ่งสองสามสี่
ไล่ไล่เครื่องฝั่งบ้านเล็กให้หน่อยดิ
เครื่องบ้านเล็กมันมันผมเช็คแล้วพี่มันเคลียร์หมดแล้วมัน
เออเออโอเคอีกฝั่งหนึ่งอะตรงแมททึบ น่าจะไหล
อุ้ยไม่ทันเหรอเครื่องนี้ผม อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยปลาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> ครึ่งแมป
เออ เดี๋ยวผมไปดูประตู วนประตูไวอยู่แล้ว อุ้ยแต่มันชนกล่องชิบหาย โอเคประตูตรงนี้ประตูตรงบ้านเล็กเช็คยังไม่มีคนเปิดโอ้ประตูตรงนู้น
โอ้โหเปิดอย่างเร็ว
โอ้สี่คนสุดท้าย
อยู่นี่หมดเหรอ